สวัสดีค่ะ จิวค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LOVEintrend ค่ะ
สวัสดีครับโปเต้ครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ in trend ตลอดเวลา และจะ in trend ตลอดไปครับ รายการเราแพร่ภาพออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง Cable News และ KC1 ครับ
LOVEintrend ได้แบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ นั่นคือช่วงแรกช่วง Story of Love เป็นการนำเสนอเรื่องราวความรักในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เราได้นำเรื่องราวความรักเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนให้กับชีวิตความรักของเราค่ะ
และช่วงที่ 2 ครับ เป็นช่วง Question of Love ครับ เป็นคำถามดีๆครับคำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend ครับ
และในช่วงท้ายของรายการนั่นคือช่วง Variety of Love เป็นการนำเสนอหลากหลายสิ่งดีที่เป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมความรักให้มั่นคงยั่งยืนค่ะ ช่วง Story of Love Story of Love สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ความรักความผูกพันที่ก่อตัวมาอย่างยาวนาน จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และในที่สุดคุณเบนก็ได้กลับมาอยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าช่วงเวลานั้นก็คือต้องมาหางานใหม่ละ แล้วคุณศักดิ์มีส่วนในการช่วยภรรยายังไงคะ
ช่วงที่เขากลับมาเมืองไทยใหม่ๆก็ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าต้องมาหางานทำเพราะว่าถามว่าทำไมถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ อืม อืม
เนื่องจากว่าเจ้านายเก่าที่เป็นญี่ปุ่นนะครับที่สมัยบริษัทเดิมแวนการ์ดฟู้ดในเขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะครับได้โทรมาชวนเขาไปทำงานที่อ้อมใหญ่นครปฐมอะเป็นโรงงานอาหารเหมือนกันนะครับก็มีโอกาสได้พาเขาไปสมัครแล้วไปส่งอยู่หอพักที่นู่นเลย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แล้วเขาก็ย้ายกลับมาแล้วถ้าผมอยู่โคราชเขาอยู่นู่นจะเจอกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์เป็นเสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อยู่เป็นอยู่อย่างนี้ประมาณสัก2 ถึง 3 เดือนถ้าจำไม่ผิด 2 เดือนเนาะแล้ว
2 เดือน
ค่ะ
ก็ถามว่า <laughs> จนผมจำได้ว่าช่วงที่เขาหางานเนี่ยเขาเอาเคยรีซูเม่
ค่ะ
คือฝากไว้ตามเว็บไซต์หางานต่างๆเนี่ยครับมีการผมก็เลยเข้าไปที่ราชภัฏโคราชแล้วก็เอารีซูเม่ของเขาเนี่ย
ค่ะ อืมอืม อืม
ไปฝากไว้ที่บริษัท MMI
อืม
นะครับแล้วก็ฝากไปแล้วก็
ส่งให้
ส่งให้
ค่ะ
คราวนี้เขามาได้ฟังว่าจู่ๆเนี่ยมีฝ่ายบุคคลของบริษัท MMI เนี่ยโทรหาเขาซึ่งเขางงมากเลยเขาไปสมัครตอนไหนเขาไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยบอกว่าพี่ก็เลยบอกว่าพี่เป็นคนที่จะสมัครให้เขาเอง
อืม
ครับคราวนี้เขาก็ ไปสัมภาษณ์อะไรเรียบร้อยกับคนสิงคโปร์กับเจ้านายอะไรเงี้ยจนปัจจุบันได้ทำงานมากี่ปีนะครับ
8 ปีแล้วค่ะ
8 ปีจากวัน
โอ
หลังจาก
นั้นถึงวันเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยน
เป็น้จุดเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วก็ได้ไป
อืม
ฝึกงานอยู่สิงคโปร์ที่ประมาณสักสัปดาห์
หนึ่ง
หนึ่ง
ว้
สัปดาห์
สัปดาห์ด้วยครับ
าว กับบริษัทนี้ใช่
ใช่กับบริษัท
ครับผม
ไหมคะ
นี้
โอ้เนาะก็ถือว่าเป็นคู่ชีวิตที่เป็นคู่สร้างคู่สมที่มีส่วนในการอุปถัมภ์เกื้อกูลซึ่งกันและกันพอสมควรเลย
อืม
ครับ
นะคะ แล้ว ในชีวิตที่ผ่านมาในการใช้ชีวิตคู่10กว่าปีเคยมีเรื่องที่ทะเลาะกันรุนแรงไหมคะ
มีครับ รุนแรงก็
ก็มีเนาะ
มีครับก็
เราแก้ปัญหายังไง
จริงๆรุนแรงเนี่ยก็คือ ในฐานะที่พี่เป็นผู้ชายนะครับก็คือว่า
อืม
ในฐานะเป็นผู้ชายเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ย เรา เคยบอกว่าเราจะดูแลเขาไม่ทำให้เขาเสียใจคือพี่เป็นผู้ชายถึง
อืม
เราจะผิดจะถูกสิ่งหนึ่งที่พี่ทำเสมอคือพี่จะง้อเขาก่อน
อื
อืมครับง้อก่อนให้รู้ว่าเออเราอะแคร์เขานะ
ม อืม
ถึงแม้ว่าถึงถ้าเขาผิดเนี่ยเราก็จะง้อเขาแล้วบอกเขาว่าเออเขาอาจจะผิดยังไงหรือเป็นยังไงคือคุยด้วยเหตุผลแต่ว่ารุนแรงก็รุนแรงครับบางครั้งก็
อืม อืม
มีแบบ มีปากเสียงกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีกันคือเรามีความรักก็คือพูดง่ายว่าเรากลับไปจุดเริ่มต้น
อืมอืม
ว่าเรารักเรามีความรู้สึกเขายังไงครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังเราต้องถนอมน้ำใจกันรักษาความรักให้ยังสดใหม่อยู่เสมอนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
เพราะว่าจะทำเขาเรียกเขาจึงเรียกว่ารักเราไม่เก่าเลย
อ
นะเป็นสิ่งเรื่องความรักเป็นสิ่งที่สำคัญความเข้าใจกันครับ
ืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างนั้นไหมคะเขามาง้อทุกครั้ง
เขามาง้อทุกครั้งนะทุกครั้งเขาก็จะพูดคำว่าขอโทษก่อนจนบางทีเขาต้องบอกเราเสมอเลยว่าทีหลังผิดนะต้องรู้จักขอโทษแล้วก็บอกว่าทีหลังลูกเวลาลูกเห็นลูกก็จะได้รู้ว่าเออถึงแม้ว่าเราจะผิดหรือจะถูกเงี้ยก็ต้องขอโทษไปก่อนอะไรเงี้ย
<laughs> อืม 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 อื
อืม
อืมถูก
มอ๋อค่ะแล้วช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตคู่ของเรา
ครับ
คือตอนไหน อืม
รู้สึกว่าตอนที่มีเมอร์รี่นี่แหละ
อ
อา
มีความสุขมากื
ครับ
ม
อืม
ตอนที่เวลาที่
ตอนมีลูก
มีลูกแล้วก็พาเขาไปเที่ยว
ใช่
เช่น สามคนพ่อแม่ลูกเรามี
อืม
เทศกาลสำคัญอย่างเช่นวันเกิดของคือแม่เขาจะเกิดวันที่24ธันวาใช่ไหมครับลูกจะเกิดวันที่25
ค่ะ อืม โอ้
อาติดกันเลยก็ถือว่าไปฉลองวันเกิดพ่อแม่พร้อมกัน
ติดกันเลย อือฮึ
ลูกกับแม่พร้อมกันพาไปเที่ยวสถานที่นู้นสถานที่ต่างๆครับสามคนพ่อแม่ลูกคือเป็นช่วงที่เวลาใช้เวลามีความสุขในครอบครัวเงี้ยได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม อือฮึนั่นคือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดแต่ใน
มีความสุขครับ
ใช่
ความเป็นจริงในอดีต เคย คือมีช่วงเวลาที่แต่งงานแล้วจนมีลูกนี่มันทิ้งช่วงนานมาก
โอ้ใช่
เคยคิดที่จะไม่มีลูกใช่ไหมคะในช่วงหนึ่งน่ะอืม
เคยใช่ใช่เคยคิดเลยครับเพราะคิดว่าเรายังไม่พร้อมคือมี
ใช่
อืม
เหตุผลอย่างเดียวเลยตอนนั้นก็คือว่าเราไม่พร้อมเรายังไม่พร้อมยังไม่จริง
อืม
ใช่
ๆจริงๆ ถ้าพูดถึงว่า ก็ไม่มีใครไม่มีครอบครัวไหนพร้อมที่จะมีลูกครับ
อ่า
ถ้าผม
ถ้ารอให้พร้อมก็คงไม่ได้มี
เออ คงไม่ได้มีเงี้ยครับก็มีพี่ที่รู้จักกันที่นับถือกันก็มาบอกว่าถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยก็ดูอย่างครอบครัวอื่นที่เขาไม่พร้อมที่เขาลำบากกับเราเขายังมีสี่ห้าคนอะไรเงี้ย
อืม อ่า เขาก็ยังอืมค่ะ
ก็สามารถจะมีได้ทำไมเราถึงจะมีไม่ได้เราดูจากกำลังของการหน้าที่การงานเราเนี่ยคือดูแลได้สบายครับแล้วสิ่งหนึ่งที่
อือฮึ
คิดว่าน่าจะมีได้แล้วเพราะว่าน่าจะเป็น ก็คิดถึงอนาคตว่าในอนาคตเนี่ยเราถ้าเราเป็นสองตายายเนี่ย โอเคเราก็ดูแลกันและกันแต่ว่าถ้าเรามีลูกแล้วอย่างน้อยเนี่ย เราก็จะมีลูกมาดูแลเรา
ในอนาคตเขาดูแล
ใช
ครับใน
เรา
่
ดูแลเรา จำได้ดีช่วงที่เคยไปโรงพยาบาลค่ายครับก็เคยเห็นมี
อืม
ตากับยายที่อายุเยอะแล้วยายป่วยตานี่ก็ดูแลแต่ไม่เห็นลูกนะเห็นตาอย่างเงี้ยเราก็จะ
เฝ้าไม่มีลูกอืม
ต่อไปเนี่ยคือ นั่นแหละต่อไปอนาคตเนี่ยคือเรามีลูกเนี่ยคือเราสามารถเวลาทำงานเหนื่อยๆเวลา มีปัญหาทุกข์ใจอะไรเราเห็นหน้าลูกเนี่ยเราก็ชื่นใจความเหนื่อยแล้วมันก็หายหมดเลยเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ครับ
เดี๋ยวตอนท้ายรายการเนี่ยจะให้เล่นให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังด้วยนะคะให้ภรรยาด้วยนะ
เออ รู้ว่าไม่ได้ร้องมาโอ้หลายปีมากเลยเพลงนี้แต่ก็จะพยายามครับจะพยายามครับ
โอ้หลายปีแล้ว5 ปี6 ปี
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะและท้ายที่สุดนะคะอยากให้ทั้งสองท่านให้ข้อคิดให้กับท่านผู้ชมทางบ้านในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะ
ครับ ก็ ความรักนะครับเหมือนใน พระคัมภีร์ไบเบิลนะครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่13นะครับได้กล่าวไว้ว่าความรักก็อดทนนานและกระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวและไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคายไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด ครับไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบนะครับและเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอนะครับก็ผมเอาพระคัมภีร์ข้อตอนนี้ครับมาใช้จริงนะในชีวิตครอบครัวคือความรักเราต้องอดทนนาน
อืม ค่ะ
กั้นใจต่อกันและกันนะครับแล้วก็เชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอนะครับไม่ช่างจดจำความผิดนะครับสิ่งที่ทำผิดเราต้องยกโทษให้อภัยซึ่งกันและกันครับเราจะสามารถประคับประคองความรักให้หวานชื่นตลอดเวลาได้
อืม อือฮึ อ่า ให้อภัยค่ะ อือฮึ ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วคุณเบนล่ะคะมีข้อคิดอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ค่ะสำหรับข้อคิดก็เหมือนกับที่คุณศักดิ์พูดมาก็คือ
ค่ะ
พระคัมภีร์เดียวกันก็คือความรักนั้นก็อดทนนานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นให้นึกถึงความรักของครอบครัวไว้ก่อนค่ะ
อืม อืม อืมค่ะ
อืม
อ๋อครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่าประทับใจมากนะคะก็ LOVEintrend ก็ต้องขอขอบคุณที่ร่วมรายการกับเราแล้วก็เล่าประสบการณ์แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับเราได้ฟังรวมทั้งให้ข้อคิดให้กับเราด้วยนะคะก็ขอให้ครอบครัวนี้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็มีทายาทนะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
คนที่สองเร็วๆนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ค่ะ
ะ
รับ ครอบครัวมิ่งสอนครอบครัว Love in Trend
ครอบครัวมิ่งสอนครอบครัว LOVEintrend
ช่างเป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักจริงๆเลยนะคะ มีความโรแมนติก มีความอดทน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน LOVEintrend ขอให้ครอบครัวนี้รักและดูแลกันอย่างนี้ตลอดไป และรักษาความโรแมนติกไว้เหมือนดังเช่นบทเพลงนี้ที่ถูกแต่งขึ้น เพื่อเธอผู้เป็นภรรยา และร้องด้วยสามีผู้เป็นที่รักค่ะ
เบาใจ และตัวฉันจะเคียงข้างเธอ แบ่งปันความรักมอบให้ สิ่งนี้ ฉันนั้นมีให้เธอ ถึงความรักอันมั่นคง พระองค์ผู้ เดียว ที่ดูแล รักษาใจ เธอ
ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะผู้นำชุมชนพร้อม
ขอเสนอให้กำจัดขยะในชุมชน เอ้า
พร้อมคนเดียวไม่รอด แล้วถ้าชาวบ้านพร้อมด้วย เรียบร้อย อ้าว
เอาไงต่อนายก ทุกคนครับ
ความรู้พร้อมด้วยถึงจะครบ แล้วชุมชนจะน่าอยู่ยังไง
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย
ก็ตรงที่มีลานกีฬาใหม่ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ปลอดสาร มีปั๊มแก๊สส่วนตัวฟรี มีรายได้ และมี อนาคต เรื่องไหนก็จัดการได้ถ้าผู้นำพร้อมชุมชนพร้อมความรู้พร้อมร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่โทร
เล็กยำที่หนึ่ง เอาไปซื้ออะไรมากินเนี่ย
ทุกครั้งที่คุณสวมหมวกกันน็อก
วิทิต ครับ ลืมอะไรหรือเปล่า
ความห่วงใยนี้ จะอยู่กับคุณไปตลอด ร่วมสร้างกฎสวมหมวกกันน็อกในองค์กรสนใจรับแผนงานที่สอจร.สนับสนุนโดยสสส.
ช่วง Question of Love ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บุ่งตาหลัวครับวันนี้นะครับเราจะมาถามคำถามครับในช่วง Question of Love ครับและคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ
ถ้าคุณต้องใส่เสื้อทีมออกกำลังกายกับคนที่คุณรัก คุณจะเลือกเสื้อทีมเป็นสีอะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนุ่มครับ
แจ้งค่ะ
โอเคครับในวันที่เราไปออกกำลังกายนะครับเราต้องใส่เสื้อทีมเนี่ยเสื้อคู่นะครับกับคนที่เรารักนะครับไปออกกำลังกายพร้อมกันจะใส่เป็นเสื้อเนี่ยสีอะไรครับแล้วเพราะอะไรครับ
สีส้มแล้วกันครับ
สีส้มทำไมครับ
เพราะว่าเชียร์ทีมสวัสดิ์แคทอยู่ครับ
เชียร์ทีมสวัสดิ์แคททั้งคู่เลยหรือเปล่า
ครับผม
ทั้งคู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกัน
สีส้มนะครับ <laughs> โอเคครับผม
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อโอครับ
โอเคครับ ในวันที่เราเนี่ยอยากไปออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ต้องใส่เสื้อทีม ใส่เสื้อคู่กับคนที่เรารักนะครับ เราจะเลือกเป็นสีอะไรและเพราะอะไรครับ
อ๋อเลือกสีฟ้าครับเพราะว่ามันสดชื่นดีมันดู
สีฟ้า สดชื่น
สบายตาแล้วก็สบายใจดีครับ
โอ้โห
ครับ
สีฟ้าสบายตาและสบายใจ
ครับผม ครับผม
โอ้โห โอเคครับผม Love in Trend ชื่ออะไรครับ
Love in Trend
ตาฮะ
นุ่มค่ะ
ตาลค่ะ
โอเคครับในวันที่เราเนี่ยอยากจะมาออกกำลังกายกับคู่รักของเรานะครับ แล้วเราเนี่ยต้องใส่เสื้อคู่เป็นใส่เสื้อทีมเนี่ยเราจะเลือกเป็นสีอะไรและเพราะอะไรครับ
สีชมพูมันดูแบบสดใสที่สุดละ
สีชมพู สดใส
ดูแบบ น่ารักที่สุดละเหมาะสุดละ
ชมพูเข้มๆหรือชมพูอ่อนๆนะ
สำหรับผมนะ อ่อน
อ่อนๆโอ้โหหวานแหววเลย แบบมด ขึ้นเลย
ๆประมาณนั้นอ่ะใช่ใช่ <laughs> ประมาณนั้นถูกถูก
<laughs> น้ำตาลขึ้น โอ้โหโอเคครับ
สีเขียวอ่อนค่ะ
สีเขียวอ่อนทำไมครับ
ก็มันเหมือนพญานาคดี
เหมือนพญานาคออกกำลังกายต้องทำไมต้องเกี่ยวอะไรกับพญานาคครับ
เออไม่รู้ดิอินศาสนา
โอเคครับผม
สีแดงค่ะ
สีแดงทำไมครับ
จะถูกจะแพงก็เอาแดงไว้ก่อน <laughs> ชอบอ่ะใช่ใช่
โอ้โห มีกรด้วย ชอบสีแดงชอบสีแดงเป็นพิเศษเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นช่วงตรุษจีนด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เทรนไงเป็นเทรน
อ๋อโอเคครับผม Love in Trend
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจุนค่ะ
โอเคครับในวันที่เราออกไปออกกำลังกายนะครับ แล้วต้องใส่เสื้อคู่เสื้อทีมเนี่ยกับคู่รักของเรานะครับ เราจะเลือกเป็นสีอะไรและเพราะอะไรครับ
สีโอรสมั้งคะ
สีโอรสทำไมครับ
โอรสชอบสีโอรส ชอบด้วยตัวเอง
อ๋อ ชอบ
เขาก็ต้องตามใจเรา
เขาก็ต้องชอบเหมือนกัน
<laughs> ประมาณนั้นมั้ง
<laughs> เราเลือกแล้ว
อันนั้น
โอ้โหโอเคครับ Love in Trend ชื่ออะไรครับ
Love in Trend
ครับ ชื่อบูมครับผม
โอ้โหพี่บูมครับเราเจอกันหลายรอบใช่ไหมครับ
หลายรอบอยู่นะ
หลายรอบเลยใช่ไหมครับอันนี้รอบที่3แล้วใช่ไหมครับ
รอบที่สามใช่
จำได้มาบุงทีไรมาเจอพี่ทุกทีเลย
มาทุกวัน
<laughs> มาทุกวัน
เดี๋ยววิ่งก็เหมือนเดิมอ้วน
โอเค โอ้ <laughs> อนาคตผมแน่นอน
มั้ง
โอเคเดี๋ยวคำถามวันนี้นะครับง่ายมากคำถามมีอยู่ว่านะครับถ้าเรามาออกกำลังกายกับคู่รักของเรานะครับเราต้องใส่เสื้อทีมเนี่ย
<laughs> ครับผม
เราอยากเลือกเนี่ยเป็นเสื้อสีอะไรครับ
อืม
และเพราะอะไรด้วย
สีชมพูครับผมสีชมพูใช่
สีชมพู ทำไมฮะทำไมฮะ
คือหน้าตาเราก็ออกจะหวานแหววอะเนาะ
หวานแหวว
หน้าตาเราก็หวานแหววแล้วก็ ใส่คู่กันกับแฟนเราก็เอ้ยมันก็น่ารักกุ๊กกิ๊กดีไง
อ๋อ ชมพูเข้มหรือชมพูอ่อนนี่ครับ
อ่อนแล้วกันเป็น
อ่อนแบบหวานซึ้งกันเลย
อ่าสีแห่งความรักแบบ
โอ้โหเอางั้นเลย
เออ หวานแหววใช่ใช่
มดตามเลยหวานน้ำตาลขึ้น
ใช่ คงวิ่งตามไม่ทันอะมดอะแบบ
แบบออกกำลังกายจนเป็นเบาหวานเลยประมาณนั้นเอาไม่ได้
เบาหวานขึ้น <laughs> Love
Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อทอมครับ
พี่ทอมครับในวันที่พี่เนี่ยต้องไปออกกำลังกายนะครับเป็นคู่รักกันเนี่ยแล้วต้องใส่เสื้อทีมนะครับจะเลือกเป็นเสื้อสีอะไรและเพราะอะไรครับ
สีแดงครับผม
สีแดงทำไมฮะ
มันเหมือนความรักที่แบบ สดใหม่แล้วแบบ สีแดงสดชื่น
เรา เราร้อนตลอดเวลา มันแบบเผาไหม
ครับผม
อ๋อจริงเหรอ แบบลุกไงลุกไฟลุกโอ้โหแสดงว่ารักเราแบบ ไหม้ตลอดเวลา
ครับผม
ไม่มีวันมอดเลย ประมาณนั้น
ครับผม
อันนี้พิธีกรต่อให้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับโอเค
ไม่เก่ง
Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อเดชครับผม
โชกุนครับ
อ๋อชายครับ
โอเคครับในวันที่เราอยากไปออกกำลังกายกับคู่รักนะครับหรือว่าครอบครัวเนี่ยแล้วก็อยากใส่เสื้อเป็นทีมนะครับเราจะใส่เสื้อเนี่ยสีอะไรนะครับและเพราะอะไรด้วยครับ
ผมก็สีชมพูมันหวานแหววดีมันสดชื่น
ชมพูเข้มหรือชมพูอ่อนดีครับ
เอาอ่อนๆดีกว่าไม่ชอบเข้ม
อ่อนๆเลยใช่ไหมเอาหวานหวานหวาน
หวานเลย
ออกกำลังกายจนมาหวานขึ้นเลยประมาณนั้น
ครับผม <laughs> ได้เพิ่มปริมาณประชากรอีก
โอเคครับน้องโชกุน
สีฟ้าครับ
สีฟ้าทำไมครับ
เหตุผลเพราะอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
ชอบหรือเปล่าชอบส่วนตัวหรือเปล่า
ชอบสีฟ้าสดชื่น
สดชื่นสีน้ำเงินชอบไหมครับ ชอบไทยแลนด์เลยใช่ไหมครับเนี่ย ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเลย โอเคครับ
ครับผมขอเป็นสีขาวแล้วกันครับสะอาดสะอาด
ตา
ครับผม
อ๋อก็คือมาออกกำลังกายให้เสื้อสกปรกว่างั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้นขอเป็นแบบดูสะอาดสะอาด
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับ
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปุ๊กค่ะ
ชื่อมาร์คครับผม
ชื่อไก่ค่ะ
โอเคครับในวันที่เราไปออกกำลังกายนะครับกับคู่รักของเราเนี่ยหรือว่าครอบครัวของเรานะครับกับคนที่เรารักนะครับเราจะใส่เสื้อทีมครับเราจะเลือกเป็นสีอะไรและเพราะอะไรครับ
สีเขียวค่ะสดชื่น
สดชื่นเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เป็นวิ่งในป่าเลย ไปจ็อกกิ้งปีนเขาอะไรเงี้ยโอ้โหโอเคครับออกกำลังกาย
ของผมสีชมพูครับ
สีชมพู
มันบ่งบอกถึงความรักครับ
โอ้โหชมพูเข้มหรือชมพูอ่อนนี่
ชมพูอ่อนครับรักหวาน
อ่อน หวานหวานโอ้โหแบบออกกำลังกายจนน้ำตาลขึ้นเลย
ใช่
เบาหวานกิน
ใช่
โอเคครับผม
สีขาวค่ะ
สีขาวทำไม
สดใสบริสุทธิ์ดี
บริสุทธิ์โอ้โหจะไปนั่งวิปัสสนาหรือว่า
นั่นแหละ ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ครับ
Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์มครับ
แจงค่ะ
ชื่อสุค่ะ
โอเคครับในวันที่เราต้องไปออกกำลังกายนะครับกับคู่รักของเรานะครับหรือว่าครอบครัวเรากับคนที่เรารักนะครับเราเนี่ยอยากจะใส่เสื้อสีอะไรนะครับเป็นเสื้อทีมนะครับและเพราะอะไรด้วยครับ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินทำไมครับ
เพราะเป็นสีที่ผมชอบครับผม
โอ้โหทีมชาติไทยเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมใช่
นักฟุตบอลเลย <laughs> สีน้ำเงิน
แน่นอน
โอ้โหก็คือเราชอบปุ๊บคู่รักเราก็ต้องชอบด้วย
ครับผม
เราเลือกแล้ว
ใช่
โอเคครับผม
ของต้องสีน้ำเงินนะคะ
สีน้ำเงินเหมือนกันทำไมครับ เพราะว่าเป็นคู่รักกันนั่นไงคู่รักเขาเลือกก่อน โอเคครับผม
มาสู่ชอบสีแดงค่ะ
สีแดงทำไมครับ
เพราะว่าวันแห่งความรักเป็นสีแดงค่ะ
โอ้ วันวาเลนไทน์แล้วก็เอากุหลาบไปด้วยนะครับสีกุหลาบเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม Love in Trend
วันนี้พ่อแม่เราไปค้างต่างจังหวัด
ทุกครั้งที่น้องๆจะมีอะไรกัน จะมีเด็กหนึ่งคน ใครบอกอะ200 ล้านคนที่พร้อมจะมาเกิด และวิธีที่น้องๆจะรอดพ้นได้ก็คือ เลือกดูนะครับ วัยรุ่นเลือกได้อยู่แล้ว จากสสส
มา ดาด พงอะไรพี่
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
เฮ้ยท่านเศรษฐี มีทุกข์อันใดหรือ
เงินทองข้าหามาเท่าไหร่ก็รักษาตัวหมด
ข้าก็เป็นขุนนางใหญ่กับสั่งสุขภาพตัวเองไม่ได้
นี่เราเป็นสหายกันเหตุใดท่านจึงดูหนุ่มแน่นแข็งแรง
บอกเคล็ดลับข้ามาเดี๋ยวนี้
ท่านมีเงินมีอำนาจก็ซื้อก็สั่งสุขภาพไม่ได้แต่ถ้าอยากได้ข้าให้ฟรี กางขา แกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดินเพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
มีเงินแล้วไง
มีอำนาจแล้วไง
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐกางขาแกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดิน เพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
ช่วง Variety of Love Variety of Love สัปดาห์นี้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นการทำของขวัญน่ารักน่ารักให้กับคนที่เรารักในโอกาสพิเศษนั่นเองค่ะ ของขวัญชิ้นที่ 6 นะคะ ก็คือจดหมายรักไม้หนีบผ้านั่นเองค่ะ ชิ้นนี้พระเอกของเราก็คือไม้หนีบผ้าที่ทุกบ้านจะต้องมี เน้นว่าต้องเป็นไม้จริงๆนะคะ เพราะถ้าเป็นไม้หนีบผ้าพลาสติกจะดูไม่เก๋เท่าไหร่ ของชิ้นเล็กๆ แต่สามารถสื่อรักแทนใจให้กับคนที่เรารัก ในวันสำคัญสำคัญได้อีกชิ้นหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือ ไม้หนีบผ้า สีอะคริลิก พู่กัน กระดาษ กาว และก็กรรไกรค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะนำไม้หนีบผ้ามาเพ้นสีเป็นรูปซองจดหมาย ตรงส่วนปากที่หนีบด้วยสีขาว ขั้นตอนที่ 2 นะคะนำกระดาษตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เขียนข้อความบอกรักสั้นๆลงไป ติดลงไประหว่างหนีบไม้หนีบลง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เล็กน้อยแต่มีสไตล์ อ่านแล้วต้องยิ้มแน่นอนค่ะ ของขวัญชิ้นที่ 7 นะคะ นั่นก็คือเสื้อคู่รักแทนใจค่ะ ในโอกาสพิเศษอย่างนี้ เราสามารถทำเสื้อคู่รักให้พิเศษกว่าคู่ไหนๆด้วยการเพ้นเอง เขียนเอง จนกลายมาเป็นผลงาน masterpiece ชิ้นเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน กับวิธีการทำที่ง่ายแสนง่าย และยังประหยัดอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คืออย่างแรกเลย เสื้อยืดไม่มีลาย สีใดๆก็ได้นะคะ อย่างที่ 2 ก็คือปากกาเพ้นเสื้อ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนทั่วไป ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 80 บาทขึ้นไป แล้วแต่ยี่ห้อค่ะ อย่างที่ 3 ก็คือกระดาษแข็งสำหรับรองเสื้อค่ะ และสุดท้ายก็คือกระดาษกาวนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นแรกนำเสื้อยืดมากางไว้บนโต๊ะ พร้อมกับใส่กระดาษแข็งไว้ด้านใน เพื่อกันไม่ให้หมึกซึมไปยังด้านหลังขณะเขียนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ แปะกระดาษกาวด้านหน้าตัวเสื้อ เพื่อเป็นขอบเขตสำหรับการเขียน และเพิ่มความเก๋ด้วยการติดกระดาษกาวแบบเฉียงๆอย่าลืมวัดด้านข้างของเสื้อให้เท่ากันด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เขียนข้อความโดนใจลงบนเสื้อยืดภายในกรอบที่กำหนดไว้ คิดคำเก๋ๆ บอกรักแทนใจ หรือจะเป็นเนื้อเพลงภาษาอังกฤษที่อยากจะมอบให้คนรักก็ได้ค่ะ เขียนด้วยลายมือของเราเอง บิดเบี้ยวไม่เป็นไร แต่อย่าเขียนผิดก็แล้วกันค่ะ เพราะไม่สามารถลบได้ งานนี้ต้องระวังนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ทิ้งไว้ให้หมึกแห้ง จากนั้นนำเสื้อไปรีดเพื่อหมึกจะได้ติดทนนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ของขวัญชิ้นที่ 8 นะคะ นั่นก็คือมะเขือเทศ รูปหัวใจค่ะ หากใครไม่รู้ว่าจะทำของขวัญชิ้นพิเศษให้กับคนที่เรารักอย่างไร ลองหันมาทานอาหารดินเนอร์มื้อค่ำกับสุดที่รัก ในวันแห่งความรักก็เป็นไอเดียที่ work ไม่ใช่น้อยนะคะ กับอาหารน่ารักน่ารักตามคอนเซปต์ใส่หัวใจลงไปในอาหาร เพื่อคนที่คุณรัก เห็นแล้วถึงกับไม่กล้าทานเลยทีเดียวละค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือ 1 มะเขือเทศลูกเล็กค่ะ 2 ก็คือมีดนะคะ 3 คือไม้จิ้มฟัน 4 ก็คือกระดาษสำหรับตกแต่งและ 5 ก็คือกาวกับกรรไกรนั่นเองค่ะ วิธีทำนะคะ ขั้นตอนที่ 1นำมะเขือเทศมาตัดปลายด้านใดด้านหนึ่ง โดยทำมุม 45 องศาตามรูปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ จากนั้นนำมะเขือเทศ 2 ชิ้นมาประกบกันจะได้เป็นรูปหัวใจค่ะ และขั้นตอนที่ 3 สุดท้ายนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันแทงทะลุมะเขือเทศในมุมเฉียง เพื่อยึดทั้ง2ชิ้นไว้ และสามารถตกแต่งไม้จิ้มฟันให้เป็นเหมือนดังศรรักปักกลางใจ ด้วยกระดาษที่เตรียมไว้ค่ะหมายเหตุนะคะ วิธีนี้สามารถนำมาดัดแปลงใช้กับผลไม้และอาหารประเภทต่างๆ ได้ เช่นองุ่นหรือไส้กรอกที่มีลักษณะเป็นวงรีนั่นเองค่ะ ของขวัญชิ้นที่ 9 นะคะ ไข่ต้มรูปหัวใจค่ะ อีกหนึ่งอาหารที่น่ารักไม่แพ้กันกับไข่ต้มรูปหัวใจที่ใครๆก็ทำได้ง่ายมากๆ ทำหลายใบจัดเรียงกันในจานสวยก็กลายเป็นอาหารสำหรับคู่รักได้อีกหนึ่งเมนู ตามสไตล์ไม่หรูแต่ดูดีค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกเลยก็คือไข่เป็ด หรือไข่ไก่ก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะ อย่างที่2ก็คือกล่องนม หรือกล่องน้ำผลไม้ที่กินหมดแล้ว1กล่องค่ะ และอย่างที่3ก็คือตะเกียบและสุดท้ายก็คือหนังยางนั่นเองค่ะ วิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกนำไข่ที่เตรียมไว้ไปต้มจนสุก ขั้นตอนที่2ระหว่างรอไข่สุก ตัดกล่องนม หรือกล่องน้ำผลไม้โดยเลือกมุมใดมุมหนึ่ง ล้างทำความสะอาดค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะนำไข่ต้มที่ปอกเปลือกแล้ว มาวางบนกระดาษที่ตัดไว้ในแนวยาว ใช้หนังยางรัดปลายทั้งสองข้างทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ และขั้นตอนที่ 4 สุดท้ายนะคะ แกะหนังยางแล้วผ่าครึ่ง จะได้เป็นไข่ต้มรูปหัวใจ พร้อมเสิร์ฟสำหรับคนที่คุณรักได้เลยค่ะ และของขวัญชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 10 นั่นก็คือ ดอกกุหลาบสตรอเบอรี่ค่ะ ของขวัญสุดเก๋ไก๋อีกชิ้นหนึ่งที่เราอยากนำเสนอนั่นก็คือ ดอกกุหลาบจากสตรอเบอรี่นะคะ สวยด้วยอร่อยด้วย ใครได้ไปต้องปลื้มอย่างแน่นอนค่ะ ทำเสร็จแล้วจัดช่อสวยงามให้เป็นของขวัญแทนดอกกุหลาบได้เลยทีเดียวนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คืออย่างที่ 1 สตรอเบอรี่สีแดงสดลูกโตๆค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือมีดคว้านผลไม้และอย่างที่ 3 ก็คือไม้เสียบลูกชิ้นนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนที่ 1นำสตรอเบอรี่มาล้างให้สะอาดไม่ต้องเด็ดขั้วทิ้งค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะเริ่มทำกลีบดอกทีละชั้น จากส่วนขั้วของสตรอเบอรี่ใช้มีดคว้านผลไม้คว้านลงไปแต่อย่าให้ขาด ค่อยๆคลี่กลีบแรกออกเล็กน้อย อย่างเบามือทำกลีบชั้นแรกให้รอบค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ชั้นที่ 2 ทำวิธีเดียวกัน และไล่ไปจนหมดลูกทำไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่ต้องการค่ะ และขั้นตอนที่ 4 สุดท้ายนะคะนำดอกกุหลาบที่ทำไว้มาเสียบไม้ พร้อมจัดช่อให้สวยงามตกแต่งด้วยริบบิ้น ก็จะได้ของขวัญที่น่ารักเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครเลยทีเดียวละค่ะ LOVEintrend ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ดีๆ ที่ให้ความรู้น่ารักน่ารักกับเรา นั่นก็คือเว็บไซต์ Manager ค่ะ ตอนนี้เวลาได้หมดลงแล้ว LOVEintrend ต้องขอตัวก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องไปทำของขวัญน่ารักน่ารักให้กับคนที่รักแล้วล่ะค่ะ
LOVEintrend ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราทางช่อง Cable News และ KC1 ครับ
และท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือมีคำติชมรายการก็สามารถทำได้ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ หรือจะโทรเข้ามาที่ 0894283454 ค่ะ
และทุกท่านยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทาง YouTube Channel ของเราครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ความรักไม่เคยตกเทรนด์ อินเทรนด์ตลอดเวลา และจะอินเทรนด์ตลอดไปครับสวัสดีครับ
และจะอินเทรนด์ตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ